สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุภูทุกคนมื้อนี้ก็มาพบกับช่องสายฝน สตอรี่คือเก่า มื้อนี้สายฝนกับยายยูนาทุกคนเลยเราก็พร้อมสิ้นแล้วก็เกิดอีแตะของเราไม่ใช่ของเราสิยืมอีเมมา สิ้นของอีเม <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้สายฝนสิไป เอ่อเบิ่งสวนไปยามสวนมะเพ็ดอีเมทุกคนเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างกับไทยพี่ๆน้องๆเบิ่งหลายคลิปแล้วเนาะทุกคนเนาะ จนบ่มีคลิปสิเห็นแล้วเพราะว่าถ่ายเบิดทุกอันทุกแนวแล้วเนาะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งสวนมะเพ็ดฟ้าพูนฟ้าคันน้องสาอีสันโอ้ทุกคนเลยโอ้ยกางเกงในโพส ไปเดี๋ยวเราสิย่างออกไปกลางทุ่งนาพู้นแหละ โอ๊ย อีแม่ไปเถอะ
เออบางคนก็เห็นนี่สิโซ่หาที่สอง
นี่อีแม่ของฉันมานี่มานี่มานี่ เธอสักมา โอ้ติดกับข้าวละทำยังทำยัง
เราเป็นตัว
เป็นมามากกับกินข้าวกับข้าวเอาไปข้างเลย สิไปโฮสมาเพชรทุกคน ไปโฮสให้เรา เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปญี่ปุ่นละ ขี้โงกเต็มหมดเลยทุกคน แล้วทุกคนนี่คือดอกจากของเราเอง นี่ อันนี้คือเด็กนาหน่อยอีโพทุกคนคนมักมานอนลิ้นอยู่นี่ได้ทุกคนเลย นี่เดี๋ยวเรากำลังสิหาทางข้ามเนาะสวนมะเพ็ดอยู่พูนนั่นน่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเราสิข้ามมาฝั่งนี้ นี่ สวนมะเพ็ดเราอยู่พูน ที่เราอีเมลว่าขี้ตุ่มวะ มันจะเป็นเนิน มันยายคิดว่าคนละอันไปเราไม้อันเดียวกัน โอ้ ซับซ้อนเลย ส่วนยายเงี้ยว อ่า นี่คือสวนมะเพ็ดของเราทุกคนกำลังปลูกเนาะนี่ อะไร ย้อนละคนตลอดเลย โอ้ยขี้ตกมึง ตกขี้ตก โอ้ยช่วยกูดิ อ่ะ อ่ะขี้ตกติดติด โอ้ย หมุนมาทางนี้แต่กล่องแต่มึง โอ้มันมันดินอ่อน แล้วฉัน มันขี้ดินอ่อนหรือว่ายับไปอีกบ่เห็นไหมวะ เออขี้ดินอ่อนอะไร เดี๋ยวสิตักใส่แบบนี้ละ ขี้ดินมันอ่อนทุกคน โอเค เคยเห็นอยู่บ่มึง อ่ามันคือโหอันนี้นะ ต้องฟ้าคนแล้วแหละ อ่ามันโห อหย่างวะ ไป มันแบบต้องโพสไวๆอะนะโอ้เลยนะ หลังจากเฮาหดแล้วก็เฮาสิมารีวิวให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันเป็นมากหรือยังไว้เบียสักกะปุแล้วทุกคนเนาะสายฝนก็หากะสิดีไข่ทุกคนอุ้ยอันนี้นะเป็นมากทุกคนนี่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 โอ้นี่ เก็บไปกินได้เลยนี่นะแต่ให้มันเป็นคักๆก่อนแล้วก็จะมาเก็บบัดเดี๋ยวเนาะใหญ่เลยทุกคนนี่นะนี่ จะให้เบิ่งต้นนี้ทุกคนนี่ แต่แดงอะไรอันนี้ อันนี้เป็นมากแหละเป็นดอกอะไรนะก็สิเป็นมากโอ้โหน้อยๆนี่ก็เป็นนะมันคือบู นี่มาเบิ่งทางนี้ ทางนี้ก็ได้เป็นแล้วทุกคนนี่ นี่อันนี้ก็เป็นแล้วนี่ เดี๋ยวถ้ามันเป็นหลายๆเราจะมาเก็บเฮ็ดคลิปมาเก็บใส่กระต่ายให้ทุกคนเบิ่งนะทุกคน เก็บไปขายไปบนดีบ่เนาะเขาบอกเนาะเขาบ่ได้เป็นคนปลูก <laughs> ไปปลูก ขายก็เอาเงินไปซะบ่ อยู่ริมหนองพวกนี้ทุกคนเลย ตกขี้ตมเมื่อกี้ดีกะมันบอลโหดมานี่เด้ ยังบ่ดีใครสักครั้งสักคนเลยตาแดดเป็นกะเจ็บหัวเจ็บหัว แต่ก็อย่ามาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะทุกคนเนาะโหเบิ่งสวนมาเพชรเปิดอีเมลได้ปลูกเองบัดนี้นะ ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปหลายๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะทุกคนเพราะว่า สายฝนก็ได้คลิปหลายๆหลายๆบางทีแบบกลับไปไทยแล้วก็สิบ่มีคอนเทนต์เฮ็ดแบบนี้อะนะทุกคนเลยแนวบ้านๆเฮาเนาะคอนเทนต์ก็มีแต่คอนเทนต์แนวอื่นนะในเมืองพู้นแหละทุกคนเลย สิหาหาต้นไม้เบิ่งก็ยากแล้วว่าซั่น ก็เลยสิเก็บสะสมคลิปไว้ลงหลายๆนะทุกคน คลิปใดยังบ่ได้ลงเราก็ดองไว้ ไว้ลงหลายๆคลิป สายฝนก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็ให้ทุกคน เบิ่งคู่มื้อคู่มื้อแล้วทุกคนเนาะสายฝนสิลงคลิปแบบสม่ำเสมอทุกคน ฝากพี่น้องทุกคนติดตามสายฝนเด้อฝากติดตามช่อง YouTube สายฝน สตอรี่อีกช่องหนึ่งเด้อทุกคนเด้อช่องใหม่เนาะอันนี้เป็นช่องเก่าสายฝนสายฝนปรับปรุงแล้วเพราะว่ามันมีปัญหาโซก่อนหันแล้วก็ฝากติดตามเพจสายฝนสาวภูไทเด้อทุกคน แล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณาสายฝนเด้อทุกคนเด้อ อย่าลืมได้ห้ามกดข้ามโฆษณาเด้อสายฝนจะได้เงินหลายๆ <laughs> เงินก็บ่ได้หลายเด้อทุกคนเอ้ย ได้หน่อยนึง ยาวสิยากลับมื้อเนาะบ่ทุกคนแบบนี้นะ เดี๋ยวเบิ่งคลิปหน้าว่าเราสิคอนเทนต์อีหยังกัน ว่าสิปลูกก็ปลูกได้อยู่เนาะพุ่นน่ะทุกคน ย้ายบ่อนปลูกเลยเลยทุกคนเลยแต่กี้ก็ปลูกอยู่พุ่นอยู่พี่อยู่พุ่นอยู่พี่เต็มไปหมดละ ป่ากะ ป่ากำลังเป็นหลายทุกคนเลยนะเอ้ยบ่แม่นว่าผิดเขาเอิ้นว่าหยังวะ <laughs> กำลังใหญ่ <laughs> ปล่อยไข่ ป่ากำลังเป็นหลายว่าซั่นบ่แม่นเด้อ แบบพอปล่อยปลาหลายแล้วมันกำลังใหญ่บ่หลายๆทุกคนเลย เขาบ่มีใครมาเอาซอยสายฝนก็บ่อยากฆ่าสัตว์นำ บ่มีคนมาเอา ใครอยากมากินปลาหน้าสายฝนก็มาเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อทุกคนคลิปหน้าจะพอดีไหมเนาะ บ๊ายบาย